อย่างฮาเข้มหัสวีร์จับได้ใบดำถึงขั้นเก็บอาการไม่อยู่ เมื่อวานนี้พระเอกหนุ่มชื่อดังเข้มหัสวีร์อายุ 25 ปีได้เดินทางไปที่หอประชุมว่าที่การอำเภอเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ สถานที่ตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี 2566 ท่ามกลางบรรยากาศสุดคึกคัก ซึ่งเมื่อปีที่แล้วค่ะพระเอกหนุ่มได้ยื่นขอผ่อนผันเป็นครั้งที่ 5 เนื่องจากติดในเรื่องของการเรียน และยังมีงานละครอีกหลายเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ โดยล่าสุดผลการคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี 2566 ปรากฏว่าเข้มหัสวีร์จับได้ใบดำ ไม่ต้องเข้าประจำการเป็นทหารเกณฑ์แต่อย่างใด ซึ่งบรรยากาศตอนลุ้นจับใบดำใบแดงก็สร้างเสียงกรี๊ดกราดให้กับแฟนละคร พอกลับมาบ้านก็ออกอาการดีใจจนเก็บเอาไว้ไม่อยู่ โชว์ลีลาเต้นตามสไตล์ตัวเอง แถมยังอุ้มคุณยาย โชว์ไปด้วยอีกหนึ่งแมตช์ทำเอาญาติๆถึงกับเอ่ยขึ้นมาเลยว่า อะไรมันจะดีใจขนาดนั้น เอาเป็นว่ายินดีกับเจ้าตัวที่รอดจากการเกณฑ์ทหารไปได้ และใช้เวลาเพื่อการทำงานที่รักต่อไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ